สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำหมูปิ้งเกลือ เมนูง่ายๆแต่กลิ่นไม่ธรรมดานะจ๊ะ แค่ได้กลิ่นคือท้องร้องแบบไม่เกรงใจใครเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการเตรียมวัตถุดิบค่ะ วันนี้เราใช้หมูสันนอก และมันหมู หั่นเป็นชิ้นบางๆ อย่าหั่นหนานะคะ ไม่งั้นตอนปิ้งจะงอแง ไม่สุกข้างใน ทีนี้ถึงเวลาหมักหมูแบบบ้านๆ ใส่เกลือนิด พริกไทยหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ส่วนผสมอยู่ด้านล่างคลิปนะคะ เสร็จแล้วแอบเอาไปแช่ในตู้เย็นประมาณ 30 นาที พักให้หมูได้หลับสักงีบก่อนโดนปิ้งค่ะ พอครบเวลาปลุกหมูขึ้นมา แล้วเราก็เสียบไม้ค่ะ สลับเนื้อกับมัน ให้ดูน่ารักน่ากิน เหมือนสลับความกรอบกับความนุ่มนั่นแหละค่ะ เสียบไปเรื่อยๆจนหมด แล้วเตรียมเอาไปปิ้งค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ปิ้งสามารถนำเข้าตู้เย็นได้ หรือถ้าอยากเก็บไว้นานๆ ให้ใส่ช่องแช่แข็งไว้ค่ะ เตาถ่านเราก็พร้อมค่ะ จุดไฟเบาๆ อย่าโหมแรงนะคะ เดี๋ยวหมูตกใจ เอ้ย ไหม้ก่อนสุก ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วค่อยๆ วางหมูลงไปอย่างทะนุถนอม หมั่นพลิกบ่อยๆนะคะ ให้หมูได้อาบไอรักจากไฟเท่าๆกันทุกด้าน ตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้วจ้า หอมจนเพื่อนบ้านจะเดินมาถามว่าปิ้งอะไรหรอคะ ตอบไปเลยว่าหมูปิ้งเกลือค่ะป้าลองไหม พอหมูมีสีทองนวลๆ ขอบเกรียมนิดๆ เหมือนคนเพิ่งตากแดดมา แปลว่าใช้ได้แล้วค่ะ จัดลงจาน เสิร์ฟคู่ข้าวเหนียวร้อนๆ แค่เห็นก็อยากลืมทุกสิ่ง หมูปิ้งเกลือธรรมดา แต่มีกลิ่นถ่านหอมๆ รสเค็มละมุน ทำง่ายแต่ฟินเหมือนซื้อร้านดังเลยค่ะ เมนูนี้เหมาะมากกับมื้อเช้าที่เร่งรีบ หรือเย็นวันเหงาๆ แค่มีหมูปิ้งก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาได้ทันที ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบเมนูนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนๆได้หิวไปพร้อมกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ ไปละนะ สวัสดีค่ะ